สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มน้ำมันรวม โดยใช้ยีสต์และบาซิลลัสซับทิลิสเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนสำหรับสัตว์ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการทดลองในครั้งนี้นะคะ คือเพื่อศึกษาผลของการใช้เชื้อยีสต์และบาซิลลัสซับทิลิสในการหมักกากปาล์มน้ำมันรวมในช่วงเวลาต่างๆ ต่อคุณค่าทางโภชนะ และความสามารถในการย่อยได้ของโปรตีนค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยของการทดลองในครั้งนี้นะคะ มีอยู่ สอง ปัจจัยค่ะ คือปัจจัย A ระยะเวลาการหมัก คือ ศูนย์ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า วัน ปัจจัย B คือชนิดของจุลินทรีย์ หนึ่ง ยีสต์ สอง บาซิลลัสซับทิลิส สาม คือยีสต์บวกบาซิลลัสซับทิลิสที่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ค่ะ โดยสิ่งทดลองและจำนวนสิ่งทดลองนะคะ ก็คือเชื้อทั้ง สาม ชนิด คือ หนึ่ง ยีสต์ สอง บาซิลลัสซับทิลิส สาม คือยีสต์บวกบาซิลลัสซับทิลิส อย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ โดยหน่วยทดลองและจำนวนหน่วยทดลองนะคะ ก็คือกากปาล์มน้ำมันรวม รวมตัวอย่าง สามสิบหก หน่วย ทรีทเมนต์ละ สาม ซ้ำค่ะ การตอบสนองนะคะ ก็จะคือน้ำหนักผลผลิต ค่าการย่อยโปรตีนด้วยเอนไซม์เปปซิน และองค์ประกอบทางโภชนะค่ะ สุดท้ายคือตัวแปรที่ต้องควบคุมนะคะ เราต้องควบคุมสูตรผสม ควบคุมอุณหภูมิการหมัก และควบคุมภาชนะในการปิดผนึกค่ะ
สมมุติฐานทางสถิตินะคะ เอช ศูนย์ ระยะเวลาหมักและชนิดจุลินทรีย์ไม่มีผลต่อคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มน้ำมันรวม เอช หนึ่ง ระยะเวลาหมักและชนิดจุลินทรีย์มีผลและมีอิทธิพลร่วมต่อคุณค่าทางโภชนะค่ะ
วิธีการศึกษานะคะ เริ่มจากที่นำกากปาล์มน้ำมันรวมที่ได้จากโรงงานแปรรูปปาล์มน้ำมันมาผสมคลุกเคล้ากับน้ำกลั่น น้ำตาล และรำละเอียดค่ะ ในสัดส่วน แปดสิบ ต่อ สิบห้า ต่อ สองจุดห้า ต่อ สองจุดห้า ตามลำดับค่ะ โดยให้ได้ปริมาตรรวมเท่ากับ ห้า กิโลกรัม จากนั้นทำการบรรจุใส่ขวดโหลค่ะ แล้วก็ปิดด้วยกระดาษอลูมิเนียมให้สนิท และใช้วิธีการหมักแบบแห้งร่วมกันกับเชื้อจุลินทรีย์ สาม ชนิดค่ะ โดยโหลแรกนะคะจะเป็นการหมักร่วมกันระหว่างเชื้อ Saccharomyces cerevisiae สายพันธุ์ เอส ซี หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ โหลที่สองนะคะ จะเป็นการหมักร่วมกันระหว่างเชื้อ Bacillus subtilis สายพันธุ์ บี เอส ซี สองสาม ค่ะ และโหลที่สามนะคะ จะเป็นการหมักร่วมกันระหว่างเชื้อ Saccharomyces cerevisiae และ Bacillus subtilis ค่ะ แล้วก็ทำการหมักไว้เพื่อดูกระบวนการหมักในช่วงเวลาต่างๆ คือ ศูนย์ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบห้า วันค่ะ เมื่อครบกำหนดระยะเวลานะคะ จะทำการวัดอุณหภูมิและ พี เอช ของการหมักค่ะ และมีการเก็บตัวอย่างกากปาล์มน้ำมันรวมไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยาย สี่สิบ เอ็กซ์ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีการนำกากปาล์มน้ำมันรวมไปอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ จนแห้งสนิท เพื่อใช้ในการเตรียมตัวอย่างเข้าวิเคราะห์ค่ะ จากนั้นนะคะ จะมีการชั่งน้ำหนักเพื่อคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ผลผลิต และมีการวิเคราะห์ค่าองค์ประกอบโภชนะด้วยวิธีการประมาณ วิเคราะห์พลังงานรวมโดย bomb calorimeter รวมถึงการคำนวณและมีการวิเคราะห์ค่าการย่อยโปรตีนโดยเอนไซม์เปปซินค่ะ โดยทั้งหมดนะคะ จะทำภายใต้วิธีการของ โอ เอ โอ ซี ค่ะ
จากการทดลองปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มน้ำมันรวม ด้วยการหมักแห้งที่ระยะเวลาแตกต่างกันคือ ศูนย์ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบห้า วัน ร่วมกับการใช้เชื้อจุลินทรีย์คือ ยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ย่อด้วยตัว S เชื้อ Bacillus subtilis ย่อด้วยตัว B และ S ร่วมกับ B ในอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ ผลการทดลองพบว่ามีอิทธิพลร่วมของระยะเวลาของการหมักที่แตกต่างกัน และชนิดของเชื้อจุลินทรีย์ต่อน้ำหนักผลผลิต และเปอร์เซ็นต์ผลผลิตอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิติ ค่า p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังตารางที่ หนึ่ง นอกจากนี้ยังพบว่ามีอิทธิพลร่วมของระยะเวลาของการหมักที่แตกต่างกัน และชนิดของเชื้อจุลินทรีย์ต่อวัตถุแห้ง เยื่อใยหยาบ ไขมันรวม เถ้า ค่า p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และโปรตีนหยาบ ค่า p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของผลิตภัณฑ์กากปาล์มน้ำมันรวมหลังการปรับปรุง นอกจากนี้ยังพบว่าระยะเวลาในการหมักที่แตกต่างกัน จะทำผลิตภัณฑ์กากปาล์มน้ำมันรวมหลังการปรับปรุง มีค่าพลังงานเพิ่มขึ้น แปรผันตรงต่อระยะเวลาที่ใช้ในการหมัก สี่พันหกร้อยหนึ่งจุดห้าแปด สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าเก้า สี่พันเจ็ดร้อยแปดจุดเจ็ดแปด และ สี่พันห้าร้อยแปดสิบจุดหกเอ็ด กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม แบบเส้นโค้งกำลังสาม ค่า p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนค่าเปอร์เซ็นต์การย่อยได้ของโปรตีนในผลิตภัณฑ์กากปาล์มน้ำมันรวม หลังจากการปรับปรุง มีค่าเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดห้าสาม เจ็ดสิบจุดหนึ่งสอง เจ็ดสิบจุดหนึ่งห้า และ เจ็ดสิบสองจุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์ แบบเส้นตรง ค่า p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โดยเมื่อนำมาทดสอบอิทธิพลร่วมการใช้ระยะเวลาในการหมัก และชนิดของเชื้อจุลินทรีย์ พบว่าการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มร่วมกับยีสต์โดยใช้ระยะเวลาการหมัก สี่สิบห้า วัน จะให้ค่าโปรตีนหยาบสูงที่สุดที่ P น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังตารางที่ สอง นี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ จึงพบว่าการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มร่วมกับยีสต์โดยใช้ระยะเวลาการหมัก สี่สิบห้า วัน จะให้ค่าโปรตีนหยาบสูงที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับการหมักร่วมกับบาซิลัสซับทิลิสและ S ร่วมกับ B ที่ ห้าสิบต่อห้าสิบ ค่ะ โดยค่าโปรตีนหยาบของผลิตภัณฑ์กากปาล์มน้ำมันรวม หลังจากการปรับปรุงที่เพิ่มจาก เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากยีสต์และบาซิลัสจะใช้ประโยชน์จากสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตและคาร์โบไฮเดรตโครงสร้าง ในกากปาล์มน้ำมันรวม โดยการปล่อยเอนไซม์เบต้าวันโฟร์ไกลโคซิเดสเข้าย่อยคาร์โบไฮเดรตโครงสร้างจากกากปาล์มน้ำมันรวม ที่พันธะเบต้าวันโฟร์ไกลโคซิดิกให้เป็นคาร์โบไฮเดรต สายสั้นๆ ที่เป็นสารอาหารตั้งต้นของยีสต์ ดังนั้นยีสต์จึงสามารถเจริญเติบโต ดำรงชีวิต และเพิ่มจำนวนเซลล์ จากโครงสร้างผนังเซลล์ของเชื้อจุลินทรีย์ที่ประกอบด้วยโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ ทำให้ผนังเซลล์ยีสต์เนี่ยมีปริมาณโปรตีนสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
คณะวิจัยรายงานว่าแมนแนนโอลิโกแซคคาไรด์หรือ เอ็ม โอ เอส เป็นโอลิโกแซคคาไรด์ที่ได้จากผนังเซลล์ของยีสต์ ซึ่ง เอ็ม โอ เอส จะประกอบด้วยกลูแคน แมนแนน และไคติน ดังนั้นเมื่อมีการเพิ่มจำนวนของยีสต์ในผลิตภัณฑ์กากปาล์มน้ำมันรวมหลังจากการปรับปรุง ก็จะส่งผลทำให้สามารถเพิ่มค่าโปรตีนในผลิตภัณฑ์ โดยจัดเป็นโปรตีนที่สัตว์กระเพาะเดี่ยวทั้งสุกรและสัตว์ปีกสามารถย่อยและใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าสามารถใช้ยีสต์เป็นแหล่งโปรตีนในอาหารของไก่ไข่ได้ ส่วนค่าโภชนะอื่นที่เพิ่มขึ้นทั้งเยื่อใยหยาบและเถ้าที่เพิ่มขึ้นนั้นจะมีค่าการแปรผกผัน กับปริมาณสิ่งแห้งที่ลดลง เพราะหากมีปริมาณสิ่งแห้งลดลงนั้นจะแสดงถึงการสูญเสียในรูปของความชื้นออกจากผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาณโภชนะในผลิตภัณฑ์ ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ในการทดลองพบว่าค่าเยื่อใยหยาบและค่าพลังงานรวมมีค่าสูงขึ้น และส่งผลให้ค่าวัตถุแห้งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยผลการทดลองครั้งนี้สอดคล้องกับการทดลองของอาคินดาฮุนซี่ที่ทำการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของมันสำปะหลัง ด้วยการหมักร่วมกับไรโซปัสโอริเซ พบว่าค่าโปรตีนหยาบเพิ่มขึ้นจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และผลการทดลองของโอโบที่ปรับปรุงค่าโภชนะของเปลือกมันสำปะหลัง ด้วยการหมักร่วมกับแซคคาโรไมซิสเซเรเวซิอีและแลคโตบาซิลลัส เอส พี พี พบว่าค่าโปรตีนหยาบเพิ่มขึ้นจาก แปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากรายงานของสุภกิจและคณะได้ทำการปรับปรุงค่าโภชนะของกากเอทานอลจากมันสำปะหลังด้วยการหมักยีสต์ พบว่าค่าโปรตีนหยาบเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโอโบและอคินดาฮุนซี่ที่ทดลองปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของแป้งมันสำปะหลังและกาลิด้วยการหมักร่วมกับแซคคาโรไมซิสเซเรวิซิอีและแลคโตบาซิลลัส เอส พี พี พบว่าค่าโปรตีนหยาบเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จากผลการทดลองนะคะ ปัจจัย A นะคะ ระยะเวลาในการหมักค่ะ ในระยะ สี่สิบห้า วันนะคะ ให้ค่าดีสุดค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มที่ระยะเวลานานขึ้น จะเพิ่มโอกาสให้จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ค่ะ ส่งผลให้การแปลงสภาพสารอาหารเป็นโปรตีน และเพิ่มการย่อยโปรตีนดีขึ้นค่ะ ในปัจจัย B นะคะ เป็นชนิดของจุลินทรีย์ค่ะ ซึ่งมีผลต่อโปรตีนหยาบค่ะ และในยีสต์นะคะ ให้ผลผลิตโปรตีนสูงกว่าจุลินทรีย์ชนิดอื่นค่ะ ผลแสดงว่าทั้งชนิดจุลินทรีย์และระยะเวลาการหมัก ต่างมีผลต่อคุณค่าทางโภชนะ และยังมีอิทธิพลร่วมกันทำให้การเลือกคู่ปัจจัยที่เหมาะสมมีความสำคัญค่ะ โดยเฉพาะการใช้ยีสต์ร่วมกับการหมักนาน สี่สิบห้า วัน ซึ่งให้คุณค่าทางโภชนะสูงสุด เหมาะแก่การนำไปใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ แต่ควรมีการทดสอบในสัตว์จริงต่อไปค่ะ ผลการทดลองนะคะ สอดคล้องกับการวิเคราะห์แบบ Factorial สอง ปัจจัยนะคะ เพราะว่าเราสามารถแยกดูอิทธิพลของแต่ละปัจจัยได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ยังตรวจสอบอิทธิพลร่วมนะคะ ที่บอกว่าการเลือกคู่ของปัจจัยมีความสำคัญค่ะ เช่น ยีสต์และการหมัก สี่สิบห้า วันให้ค่าที่ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ การทดลอง Factorial สอง ปัจจัยเนี่ยนะคะ จะช่วยให้ข้อมูลสมบูรณ์กว่าการทดลองทีละปัจจัยค่ะ ซึ่งการนำเสนอวิจัยการปรับปรุงคุณค่าทางโภชนะของกากปาล์มน้ำมันรวม โดยใช้ยีสต์และบาซิลลัสซับทิลิสเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของสัตว์ ซึ่งสอดคล้องกับ Factorial สองปัจ